สวัสดียามเที่ยงครับท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ก็ได้ทำการขุด ต่อนะครับ เดี๋ยวจะทำการขุดด้านโน้นนะครับ เปิดน้ำลง มาที่ นะครับ ด้านนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ให้ด้านโน้นนะครับแห้งจะได้ขุดได้นะครับ น้ำที่ไหลออกมานะครับเป็นน้ำฝนนะครับวันก่อนที่ฝนตกนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะทำเนินลักษณะโค้งนะครับเหมือน สะพานโค้งนะครับไว้เพื่อที่จะ ให้เจ้าของเขาทำสะพานนะครับไว้ ทำให้ อาหารปลาครับ ไว้ให้อาหารปลานะครับ ตรงนี้นะครับนี่ ก็เลยเจาะ แค่ตรงกลางนะครับเจาะแค่ตรงกลางเพื่อที่จะ ต่อเชื่อมด้านนี้นะครับ นี่ครับ ต่อเชื่อมด้านนี้นะครับ น้ำฝนตกวันก่อนนะครับก็ตอนแรกว่าจะสูบ ทิ้งนะครับแต่ก็เสียดายนะครับ ก็เปิดลงบ่อนี้เลยนะครับเพื่อเป็นการเก็บไว้ นะครับไม่ใสก็ไม่เป็นไรน้ำยังไงก็ต้อง ไว้ใช้นะครับ เดี๋ยวก็ใสเองนะครับ ตอนนี้จะขุ่นก่อนนะครับ นี่นะครับก็เยอะเหมือนกันนะครับถ้าสูบทิ้งก็เสียดายนะครับ ตอนแรกว่าจะสูบทิ้งนะครับคิดไปคิดมานะครับน้ำนี้ก็ เยอะพอสมควรนะครับ ก็จะทำการเก็บไว้เลยดีกว่านะครับ ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ตอนแรกว่าน้ำมันขุ่นน้ำมันขุ่นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ไว้ให้เจ้าของเขาทำสะพานลักษณะ สะพานข้ามไปหาต้นไม้นี้นะครับ ก็คือไว้ให้อาหารปลานะครับด้านโน้นด้านนี้นะครับ ไว้ นะครับเป็นรูปแบบนะครับ สวนสาธารณะนะครับ ก็ตรงนี้ในอนาคตนะครับเจ้าของก็บอกว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ทำที่พักผ่อนส่วนตัวนะครับก็เลยออกแบบให้ นะครับเหมือนธรรมชาติเหมือน สวน สาธารณะหรือว่า เป็นสวนที่ท่องเที่ยวนะครับก็เลยผมออกแบบออกไอเดียให้ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ชมนะครับว่า จะข้ามไปยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็จะทำสะพานลงไปตรงนี้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องขุดลึก ไว้ทำเสาทำอะไรมันจะง่ายต่อการ ก่อสร้างนะครับถ้าจะทำถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาไม้เอาอะไรมา พาดก็เดินข้ามได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศนะครับก็ทำโค้งเว้าให้ รับกับบรรยากาศนะครับ ก็จะเป็นการ เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรนะครับ ก็จะดูสวยงามนะครับ นี่ครับก็จะมีโค้งมีเว้า นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านนี้นะครับมาดูนะครับ ก็ไม่ขุ่นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็ ตะกอน ตกก็จะใสเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า น้ำข้างล่างมันดันออกมานะครับมันจะทำให้ เขียวใสเหมือนเดิมเลยครับ นี่ครับ ทำให้ออกแบบให้ได้บรรยากาศนะครับที่เจ้าของ ท่านได้ ไว้เป็นที่พักผ่อนส่วนตัวนะครับ นี่ครับ เปิดน้ำทำการขุดด้านโน้นนะครับ ก็ไว้เลี้ยงปลานะครับกบวันก่อนก็ เมื่อคืนนะครับกบมา ลงแล้วนะครับได้ยินเสียงร้องแอบแอบแอบอยู่นะครับเมื่อคืนแล้วก็คืนวันก่อนก็ได้ยินเสียงนะครับ ไม่รู้มาจากไหนนะครับทั้งที่อยู่บนโคก ในป่านะครับแต่ก็ ไม่รู้จะ ที่กระโดดมาไม่รู้มาจากไหนนะครับ <laughs> นะครับก็งงเหมือนกันนะครับเพราะว่าธรรมชาติตรงไหนที่ มีน้ำเขาจะรู้นะครับ ธรรมชาติ นี่ครับ น้ำก็จะออกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เปิดลงอีกนะครับเพื่อที่จะเก็บกักน้ำนะครับนี่ ก็ นะครับ มิดบันไดชั้นแรกแล้วนะครับตรงนี้นะครับ แต่ก่อนผมลงให้ดูนะครับมันยังมีบันไดอยู่นะครับตรงนั้น แล้วก็นี่ครับบันไดชั้นที่สองที่น้ำไหลอยู่นี่ครับ ชั้นที่2ที่3นะครับ ก็เป็น ผมขุดให้ลักษณะ ปลาลอดหากันได้นะครับนี่ครับ ก็เหมือนอัน ที่ขุดตรงนี้เป็นดินที่แข็งมากเลยนะครับก็เลยจัด ให้เพราะว่ายังไงก็ไม่พังนะครับตรงนี้ นี่ครับด้านโน้นก็จะขุดลึกอีกนะครับสองด้านจะขุดลึกแต่ตรงนี้ไว้ทำเป็นสะพาน นะครับเพื่อที่จะไว้ให้อาหารปลาให้ อะไรประมาณนั้นนะครับ น้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ใสขึ้นเรื่อยๆ พอดีเปิดน้ำลงไปนะครับอาจจะ ขุ่นนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเช้ามาก็ใสเหมือนเดิม นะครับ วันนี้ก็นะครับ แดด ร้อนครับแดดร้อนไม่รู้ว่าตอนเย็นฝนจะตกหรือเปล่าพยากรณ์ ไม่ทราบว่า ตกถึงวันที่อะไรนะครับพายุเข้านะครับ บางพื้นที่ก็ตกนะครับบางพื้นที่ก็ไม่ตกนะครับที่ไหนฝนตกบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เพื่อที่ จะได้ทราบเนาะ <laughs> ทางนี้ไม่ตกนะครับเมื่อคืนก็ แบบว่า มัน หยดนิดหน่อยติ้งติ้งติ้งเหมือนน้ำค้างนะครับแต่ไม่ตกแรงนะครับเปาะแปะเปาะแปะนะครับเมื่อคืน แต่วันนี้ไม่ทราบยังไงนะครับ ถ้าท่านอยู่ที่ต่างจังหวัด ก็ที่ไหนฝนตกก็นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับเพื่อที่จะ ได้พูดคุยกันนะครับเนาะ ก็อย่าว่ากันนะครับ คนเรา มีอะไรก็ พูดคุยกันได้ออกความคิดเห็นกันได้เนาะ นะครับ <laughs> อย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับ มองโลกในแง่ดีนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆเนาะ ขอขอบคุณครับ ที่ติดตามชมผลงานนะครับติชมกันเข้ามาได้นะครับ <laughs> แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าอะไรนะครับ ใครมีข้อดีๆอะไรก็แนะนำกันเข้ามาเลยนะครับ นะครับ ติชมแนะนำกันเข้ามานะครับ อย่าว่าอย่างเดียว <laughs> ไม่ซีเรียสครับผมไม่ซีเรียสนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ